สวัสดีครับทุกคน ผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Ruby Vitten Party อ่ะตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่เป็นแขกถูกเชิญมาในงานปาร์ตี้ของรูบี้นะ ซึ่งรูบี้คนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่หน้าเข้าเกมนี่แหละ เนี่ยผู้หญิงคนนี้แหละ ซึ่งเป็น VTuber นะที่แบบมาช่วยกันสร้างเกมนี้ป่ะเราลองเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ไหนเป็นยังไงเอ่ย อ่ากด E เพื่อเอาตั๋ว ตั๋วเข้างานปาร์ตี้ทีนะ อ่ะ กด E อ้าว ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ อ้าว what ไม่ได้สักอันเลย อ๋อ ให้เราสุ่มไปเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย มา กาชาชีวิต
A few moments later.
โอเคได้แล้วโว้ย โอ้โห เกมนี้มันระบบกาชาจริงเลยดีกว่าอ่ะ สุ่มตั้งนานแล้ว what เอาภาพตัดเลย อ่า เข้าไปข้างในนะ ไปข้างในงานปาร์ตี้ ไหนภารกิจของเรา สวัสดีครับ รูบี้ อ่า คนนั้นน่าจะเป็นรูบี้ โอ้ นี่เป็นเพื่อนของเราใช่ไหมเนี่ย สวัสดี โอ้โห เต้นสนุกเลย
Hey there! Welcome to my house.
โอ้ย
I'm really happy you could join me for my birthday party.
กระแทก หน้าเลย สวัสดีจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของฉัน ฉันดีใจจริงๆเลยนะที่นายมาเข้าร่วมงานปาร์ตี้ของฉันน่ะ
We were waiting for you. We thought you would make a great addition to our family.
พวกเรากำลังรอคุณอยู่เลย ฉันคิดว่านายเป็นส่วนเสริมที่ดีกับครอบครัวของเราเลยนะ
Have you met them yet? They're over by the table.
นายได้ลองเจอพวกเขาแล้วหรือยังล่ะ พวกเขาอยู่บนโต๊ะอ่ะ
Why don't you go say hi to them?
ไม่ใช่อยู่บนโต๊ะสิเออ อยู่ตรงโต๊ะเออ
They love scratches.
ลองไปทักทายพวกเขาสิ พวกเขาชอบรอยขีดข่วน อะรอยขีดข่วน อ่ะ เราต้องไปทักทายก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆ เหมียว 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 โอ้ what เมื่อกี้อะไรหล่นวะ เมื่อกี้ไอตัวนี้แปลกๆแล้ว อ่ะทักทายละ เราทักทายครบแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนลองทักทายรอบ เนี่ย ทักทายยัง ก็ได้จะทักทายครบแล้วนะ มาคุยอีกรอบดิ อู้ คุณแม่สาว
Damn, boy, he thick!
ตรงข้างล่างเราน่าจะทักทายกันหมดละ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างนะ สวัสดี ช่วยพวกเราด้วย What เอ่ม โอเค มันเริ่มแปลกๆละ สวัสดีเจ้าวิทเทิลสีดำ เหมือนแมวพวกนี้มันชื่อว่าวิทเทิล วิทเทิลหรือพิทเทิลวะ หมดหรือยัง อ่า หมดละ ต่อไปเราก็ลงไป ข้างล่าง สวัสดีครับ คุณรู บี้
Aren't they just adorable? I believe it's time to start this party.
พวกเขาน่ารักใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาจะเริ่มอุ้มแมวแล้ว เริ่มปาร์ตี้แล้วเห รอ
I'm starting to feel hungry as well. How about we kick things off with dinner?
อ้าว เฮ้ย โอ้ ฉันเริ่มหิวแล้ว ทำไมพวกเราไม่ไปกินข้าวกันก่อนล่ะ มื้อเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ้าว
I'm really sorry you had to meet me like this.
วิเทนที่ถูกลืม
But poor Whisker hasn't had a proper meal in quite a while.
ฉันขอโทษนะที่มาเจอนายในสภาพแบบนี้ แต่ว่าวิสก้าที่น่าสงสารไม่ได้ทานอาหารดีๆ มาพักหนึ่งแล้ว
Likes to play with her food and often plays games.
วิสก้าชอบเล่นกับอาหารของเธอ แล้วก็จะมักเล่นเกมกับพวกเรา แต่อย่างน้อยเธอก็เคยทำอย่างนั้น
Whiskers only wants a snack.
วิสก้าก็แค่ต้องการของว่างเท่านั้น ค้นหาวิเทนจากงานปาร์ตี้ และนำพวกมันกลับไปที่โต๊ะเพื่อป้องกันไม่ให้เธอกินคุณ
Good luck.
โชคดีล่ะ เอา เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อย่าขยับในสีแดงนั่นเหรอ มีแค่สีเขียวเท่านั้นที่ขยับได้ ดูอัตราการเต้นของหัวใจด้วย สีแดงอย่าขยับ สีเขียวขยับได้ เกิดอะไรขึ้นครับพี่ ผมไม่เข้าใจ โอ้ my god วิเทนที่ถูกลืม อาปิดประตูให้เขาแล้ว โอเค เป็นชิป โอ้ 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 เราต้องหายตัววิเทนไอ้ลูกแมวพวกนั้นนะนะ กลับไปที่โต๊ะ ฮัลโหล อยู่ไหนกัน โอ้ อะไร เกิดอะไรขึ้น เออ อ๋อ โอเค สีแดงอย่าขยับ สีเขียวขยับได้ เข้าใจละ มา เราลองไปดูห้องครัวบ้างดีกว่า นี่ไงแมว ไปไปกลับกลับไปที่นั่งไป เนี่ย ล็อกไอ้บ้าเอ้ย อู้อู้อู้อย่าขยับ อย่าขยับ เอา อ๋อขยับได้ ลืมไปสีเขียวขยับได้ โอเค เอาไปเอาไป มา speedrun เลยทุกคนมา เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผีมาทางข้างล่างใช่ไหม นี่ใครเนี่ย วีทูเบอร์คนไหนเนี่ย ไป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  โอ้โอ้ สีเขียวขยับได้ ขยับได้ โอเค ขยับได้ ขยับได้
I just want to play.
สีแดงอย่าขยับ สีแดงอย่าขยับ สีเขียวขยับได้ โอเค ถ้าตากระเต้นหัวใจเราสูงมันจะเป็นอะไรวะ อย่าปิดประตูก่อนเฮ้ยปิดประตู ถ้าตาการเต้นหัวใจเหมือนแบบ ผีมันจะมานะทุกคนนะ เราต้องค่อยๆเล่นเหรอ โอเคตอนนี้เจ็ดสิบ ถ้ามันเกินถ้ามันเกินร้อยอีเวนต์มันจะ trigger นะ เอาเฮ้ยกูหลง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเกินร้อยนะ เขียวเขียววิ่งได้วิ่งได้แล้วผีมันอยู่ไหน ก่อน
I promise it won't hurt.
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ สิโอ้เออ โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เออโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หน้าบ้านเปิดประตูออกทางหน้าบ้านไม่ได้ได้ไหมไม่ได้ อันเนี้ย เอาปิดก่อนแล้ว เอ่อ ในนี้เหมือนไม่มีนะ โอโอเคมันรู้ไหมวะ เอ้ยมันรู้เว้ยมันรู้ยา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 เออ โอ้โหเริ่มไหม มา อีกรอบมาทุกคน เราไม่ย่อท้อนะยาวไปยาวไป อ่าโอเคมันร้อยละ โอเคแมวสีเขียว มันอยู่เอาไปเอาไป มาแล้วเว้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วไปละบายตัวใครตัวมันเด้อ
Give me that cheese.
เปิดประตู อ๋ออ๋อเอ้าทำไมผมล้มอ่ะ เฮ้ย โอ้โหอันนี้เราหัวใจวายเหรออย่าบอกนะว่าวิ่งเยอะเกินไปก็ไม่ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินบ้างกันนะ โอเคเราต้องหยุดพักใช่หรือเปล่าเนี่ย ไหนเราลองหยุดดิ อ่ะโอเค ไอตัว heart rate นี่มันก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะ โอเค พี่ว้ามาอย่างนี้แล้วผมจะออกไงล่ะครับเอ๊ะเดี๋ยว โอ้ แมวหายไปไหนหมดวะอ่ะนี่ไงแมวน้อย วิ่งแล้วเว้ย โอเคต้องค่อยๆเดิน วิ่งเยอะเกินไปไม่ได้หัวใจวายตาย อยู่ไหนทางไหน
Come join us.
อยู่ไหนวะโอ้ ใจเย็นๆเพื่อนตัวเราอ่านั่นไงมันอยู่นั่น เปิดประตูได้ไหมเออ หยุดโอเคไปแล้วมันไปแล้ว แมวหายไปไหนหมดวะ อ่านี่ไงแมวไอแมวสีเขียว อันนี้มา อืมใส่ไป ข้างในตรง โอ้ให้ตายโอ้ใจเย็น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 โอเคใจเย็นเพื่อน นายไม่เป็นไรปิดประตูก่อนอ่าเจ้าแมวสีส้ม เก็บสิโอ้มาเปิดอย่างนี้ได้ไงเล่าเออเออเออโอ้โห มาเกิดในห้องอ่ะทุกคน เกินไปอ่ะ กุญแจโอเคแล้วก็แมว นี่ มานี่แมวน้อย อย่าบอกเธออยู่ไหนอะ อยู่ข้างบน ใช่ไหม อ่าฮะข้างบนจริงด้วย โจโจ โดนกับเรื่องมาเลยบึ้มบึ้มมาเลยบึ้มบึ้มมาเลยนะ ผมว่าเดี๋ยวชั้นล่างเดี๋ยวเรา ถ้าเจอแมวชั้นล่างเดี๋ยวเราค่อยเอามาวางไว้ที่โต๊ะดีกว่า ผมคิดว่านะ อืมเดี๋ยวเราลองสำรวจฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันอ่ะตรงนี้มีแมว ปึ๊บ ไหน มีอีกไหม ไหนวะ เธอโผล่มาตรงไหนอีก
I'm coming.
เจอกูแล้วเหรอ แต่กูยังไม่เห็นมึงเลยอะ อยู่ไหนอะ ตรงนี้มีแมว ไปเรารีบไปดีกว่า โรคหัวใจก็จะกำเริบ เออ น่าสงสารชีวิตเราจังเลยอ่ะ แต่ว่านะทุกคนนะเออแต่มีแบบ มีแบบ anime girl มา มาวิ่งไล่ตามเราก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะโอ้โอ้ลืมวิ่ง ไหนวะไประบาย ดาดฟ้า ดาดฟ้าไม่มี ห้องนี้มีอะไรไหม อ่าฮ่าสวัสดีจ้าตาเอ๋ ปึ๊บ ไหนไหนมาดิเออเนี่ยจุดจุกฉันดีเลยน่าจริงเข้ามา อยู่ตรงนั้นเหรอ เอาอย่าเขียวเร็วเขียวเร็ว มามาดิมาดิ มารอบโต๊ะนี่แหละเออจุดจุกฉันดีอ่ะนี่ ห้องนี้ผมสำรวจหมดหรือยังวะฝั่งซ้ายเนี่ย ห้องไม่มีอะไร
I'm away.
เอ่อ จะบอกขอขอร้องละอย่าเข้ามานะ อย่าเด้ออย่าอย่า อย่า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 โอเค แมวตัวที่สี่แล้วทุกคน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ เฮ้ยผมรอมัน trigger ก่อนดีกว่ามา รอก่อนอ่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้ผมจุกได้แน่นอน โอเคเธอมาโผล่ตรงนี้เร็วกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย
I promise it won't hurt.
ไหนไหนมาดิมาดิ เตรียมวิ่งอ่ะเตรียมวิ่งอ่ะบอกเลย เตรียมวิ่งอ่ะบอกเลยตอนวิ่งเออบอกเลย โจโจโจ มาดิมาดิเข้ามา เออไปแล้ว ไหนอันนี้เราก็สำรวจไปหมดแล้วหมดแล้ว มีอะไรไหมไม่มีแล้ว งั้นเราต้องไปสำรวจอีกฝั่งหนึ่งสินะ มันไม่น่ามีแล้วล่ะ โอ้โหเมื่อกี้เห็นเลยอยู่ข้างซ้าย
It's clapping time.
วิ่งมาโจโจอะพุมพุมโจพุมโจโจโจ เออเออ โกโกวาชิซึกิมิดา ผมพลาดห้องไหนไปว่า ยังไม่ออกว่ะ ห้องนี้เหรอ
I'm coming.
โอ้โอสวัสดีจ้าที่รัก ที่รักที่รักจ๋าที่รักจ๋าใจเย็นๆนะ เรามีอะไรคุยกันได้นะที่รักนะ หรือว่าชั้นล่างวะ ที่ผมก็มาสำรวจดูละ ลองไปดูชั้นล่าง มันมีห้องที่ยังเปิดไม่ได้อยู่อะ เนี่ยปะ นี่ก็เปิดไม่ได้ มันเหลืออีกกี่ตัวสองตัว หรือตรงนี้วะตรงนี้มันเปิดได้ไหม อ่าเปิดมาดูได้นี่เอง What ทำไมตรงนี้มี สุสานเหรอ โอ้โอ เธออยู่ไหนอะเธออยู่ไหนเอ่ย ฉันไม่เห็น เธอบอกว่าเธอเจอฉันแต่ฉันยังไม่เจอเธอเลยเนี่ย สวัสดีเธออยู่ไหนเอ่ย ขอร้องล่ะอ่าอยู่นั่นเอง อ่านี่ไงเจอแล้วน้องเหมียว โอเคอยู่ห้องนี้ กลับไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวซ้ายแล้วก็ขึ้นมา รอก่อนเรารอก่อนเรารอเธอมาก่อนแล้วกันนะ เพื่อเอาการันตี ไหนไหนอ่าเธออยู่ข้างบน
You smell delicious.
เหมือนว่าช่วงนี้เธอจะชอบไปเกิดข้างบนนะสปาวข้างบน มาละวิ่งมาละอ่ะ อย่าเด้อ ตายไหมเข้ามาเข้ามาเข้ามามาไม่กลัวไม่กลัวเออบอกเลยเนี่ยจุดจุกฉันดีอ่ะ ไหนไหนไหนเอ่ยนี่ไงแมวตัวสุดท้ายรีบไปกันดีกว่านะคน เออหัวใจหัวใจ โอเคได้ละ จอยงานปาร์ตี้ What หมายความว่าไงอ่ะ เข้าร่วมงานปาร์ตี้เหรอ เอ่ม นี่เหรอ อ่ะห้องนี้มันเปิดแล้วนี่หว่า โอ้ เปิด ไปไม่ได้ ไปดูไหม โอ้ไม่นะ ไอพวกแมวเหมียว นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มีประตู กุญแจเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นกุญแจ ออกจากบ้าน วิ่งไม่ได้ละอันนี้หรือเปล่า อ่ะ โอ้พระเจ้าในสุดก็ ออกมาได้ โอ้เธอก็หลอนอยู่ตรงหน้าหน้าต่าง อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นฉันตายกับเธอมาเป็นสิบกว่ารอบโอเคก็จบไปแล้วกับเกม Ruby Vitten Party ถ้าสนุกก็กดไลค์กันหน่อยนะทุกคนนะอย่างน้อยกดแบบเพื่อความพยายามผมหน่อยก็ดีนะทุกคนนะเออกดไลค์กด subscribe หน่อยนะใครมีเกมอะไรมาแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย